ในไส้ในของมันนะมันมีทั้งความเป็นแอคชั่น
ในไส้เหรอใน
ความเป็นแอคชั่น
ในไส้เหรอใน
ใช่นี่อยู่ใน มันมีความเป็นแอคชั่นมันมีความเป็นหนังผีด้วยมัน
มันเหมือนเป็นการแสดงที่เราต้องแบบว่าทำคนเดียวจริงๆครับ
ทำคนเดียวเลยเหรอถ่ายเองเองเล่นคนเดียวเลย
เออมีไส้ไหมเนี่ย
มี
อ๋อ
ฮะ
ทำไมต้องมาดูเรื่องนี้
เพราะว่า เดี๋ยวมันเจ๊งเดี๋ยวมันเจ๊งถ้าไม่มาดูมันจะเจ๊ง โอเคไหม อ๋อ
เพราะเราอยากได้รายได้เยอะๆอ๋อ
ไม่ใช่ ก็
ตอบตรงไป
ตรงไปไหม
อ๋อตอบตรงไป
ก็
เสื้อ
สื่ออะไรอ่ะสื่ออะไรเหรอ
เอาใหม่เริ่ม3 2 1ก็ฝากด้วยนะครับเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้นะครับ20
ครับ ครับ
มีนานี้นะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเรา2คนนะครับผมตั้งใจมากๆกับทางเรา2คนด้วย
ครับ
GDH ด้วยนะครับผมพี่ๆผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับยังไงก็
ครับ ครับ
ฝากด้วยครับเรื่อง
ฝากเลยครับ ซองแดงแต่งผีครับผมมาดูกันเยอะๆนะครับไม่ดูเจ๊งนะครับ